วันนี้จะมาแนะนำสบู่ล้างหน้าโคลนแอนด์ออยล์ Dot Washy ขจัดสิ่งสกปรกและความมัน ผลัดเซลล์ผิวเก่า บำรุงผิวควบคุมความมัน ปราศจาก 5 สารเติมแต่ง กลิ่นซีตรัสเฮิร์ต สบู่ล้างหน้าโคลนแอนด์ออยล์สลายสิ่งสกปรกในรูขุมขน อย่างแรกก็คือ ดูดสิ่งสกปรกและก็ cleansing อย่างที่สองก็คือ ฟองนะอ่อนโยนนุ่มต่อผิวยิ่งขึ้นด้วยนะ อย่างที่สามนะ ยังควบคุมสาเหตุของการเกิดเหงื่อความมัน แถมยังมีกลิ่นหอมจากพฤกษาธรรมชาติ กลิ่นซีทรัสเฮิร์ต ไร้สารลดแรงถึงผิวสังเคราะห์ ไร้สารสังเคราะห์ ไร้กลิ่นสังเคราะห์เดีย ไร้สารกันบูด และก็ไร้สารเติมแต่ง ขจัดสิวเสี้ยน จมูกสวยขึ้น ปังนะตัวเธอ อยากจะบอกว่าสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยนะ ช่วยจัดการกับสาเหตุของการเกิดปัญหาสิวเสี้ยนอุดตันที่ฉันมีอยู่ ให้มันหายไปได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่านางอะผลัดเซลล์ผิวเก่าตกค้างด้วยฟองโฟมจากโคลนเลยนะ แล้วก็ล้างสิ่งสกปรกความมันด้วยฟองโฟมทำความสะอาดจากออยล์แถมยังควบคุมความมันด้วยกุหลาบ และก็ยังบำรุงผิวด้วยสารบำรุงจากพฤกษาธรรมชาติ เนื้อสบู่อ่อนนิ่มอ่อนโยนนะ เพราะว่าเขาผ่านการเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆในหม้อต้มน้ำแบบญี่ปุ่น มีกลิ่นหอมจากพฤกษาธรรมชาติ เพราะว่าเป็นน้ำมันหอมระเหยกลิ่นซีทรัสเฮิร์ชนะ <laughs> ปราศจาก 5 สารเติมแต่ง อย่างเช่น สารลดแรงตึงผิวสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ กลิ่นสังเคราะห์ มิเนอรัลออยล์ และก็สารกันบูด เขามีขนาด 75 กรัม ราคาปกติเนี่ย 260 บาท สามารถสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตรงนี้ได้เลย ถ้าใครสนใจก็แนะนำต่อๆกันมาสั่งซื้อกันได้นะคะ สบู่ Dot Washy